พามาชมบรรยากาศ ทุ่งกุลานะครับ ช่วงเดือนเมษาซึ่งเป็นหน้าร้อน มากๆของไทยนะครับ พอดีพายุเข้าวันที่สอง สองเมษา น้ำเริ่มเต็มสระแล้ว <laughs> ฝนตกเมื่อคืน เต็มสระบนครับ เลยปล่อยลงมาสระล่าง ปกติตรงนี้ก็จะแห้งแล้งไม่มีความเขียวชอุ่ม แต่ปีนี้ เขียวปืดเลย ทางฟาร์มเราก็จะใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ดูดน้ำบาดาลใส่สระเติมแล้วก็ดูดจากสระนี้ ไปสระบนก็ใช้โซลาร์เซลล์หมดเลย นะฝนตกคืนเดียวครับ น้ำเต็มทุ่งนาเลย ดำนาได้เลยนะครับ เหมือนไม่ใช่เดือนเมษาครับ เขียวอย่างนี้ กำลังเริ่มได้ปลูกต้นพุทรานมสดได้ปีกว่าเนี่ย บางต้นก็ตาย บางต้นก็เล็ก เพราะว่าอากาศเขาร้อน ทุ่งกุลานี่เขาจะร้อนมากนะ ยังไม่ใหญ่ จะใหญ่กับเท่าลูกมะนาวครับ สระในฟาร์มครับ ที่น้ำก็เต็ม ก็เลยไปเติมสระด้านล่างครับ สระบนนี้ต้องเต็มตลอดเวลา จะสูบจากสระด้านล่างมาไว้ โดยใช้โซลาร์เซลล์ดูดขึ้นมา ช่วงนี้สระเต็มก็ต้องปล่อยเข้าเขื่อน